ทิมตรงกลางขวา
ตรงกลาง
ได้ไงบอทเต็มเลยโค
พี่พี่แป๊บนึงนะมันไม่วิ่ง
เฮ้ย โอ้ยาไม่ค่อยจะมีอยู่
อะไรน้อง
คนมาโคโค่
ก็เอาเลือดไป
เอ้ยเอ้ยไอโลไอโคอย่าเอาเรื่องไปโคมายังโคพี่ต้องกลับแล้ว
เอ้ยมันไม่ดำอ่ะพี่ทาม
พี่เห็นประตูเรือเห็นประตูเรือพี่เปิดไหมพี่เปิดประตูเรือแล้ว
ไม่เห็นเลยค่ะมันมืดไอ้บอกแล้ว
ตรงนี้ตรงพี่อยู่ตรงนี้โคดู
โอ้ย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 
map map
โอ้ยแป๊บนึงพี่ก็จบ
ยิงหัวพี่ไทม์หน่อยครับพี่ COCO
ยังธนูเป็นปะเนี่ยในระหว่างที่พี่ไม่อยู่นี่เจ้าได้ไปประพฤติ
2 ชั่วโมงอุ้ย
เข้าฝึกล
พี่ของพี่ไทม์ได้
งฝึกสักวันหรือเปล่า
500 บาทอุ้ย แบง Let's go
พี่ว่าเราต้องลงแล้วว่ะ
มาดิ อุ้ยบ้านโต
เลยแล้วเนี่ยเฮ้โดดเลยโดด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 
พี่อะไรเข้ามาทำไร
มาตรงนี้สิ มานี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นฮออยู่ข้างหน้าไหม
เห็นแล้วแต่มันมีเลเซอร์อยู่ใช่ใช่ใช่
แต่ป้อมปืนมันอยู่ ใช่ใช่ ขยับ
โอ้โอ้โอ้
ขยับขยับอย่าโคจะล่อหรือโคจะขับ
พี่ขับปลดเอาเขาล่อให้ล่อยังไงนะที่แบบนั่งนิ่งๆเหรอ
ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยนิดจนกว่ามันจะดังติดๆแต่ว่าเราไม่โดนยิงอ่ะ
โอเคโอเค
นี่โดนยางติดๆยัง
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอเค
มันส่องหน้า
โอเคโอเคดีมากดีมากส่องไปส่องไปส่องไป
มันส่อง โอเคโอเคมันส่องมันส่องอยู่มันส่องอยู่ เฮ้ย
นิ่งไว้นิ่งไว้โค
โอเคโอเค
เหมือนมีคนมาเลยว่ะ
พี่ไปเลย
มันประทงประเทศอะไรวะเนี่ย
มันส่องโคอยู่ส่องโคอยู่ ไอ้โง่
หนีเลยโคหนีเลยโค แต่ว่าผ้าสมุดวะเอาไงดีวะ เฮ้ย โคยาไม่ค่อยจะมีอยู่
อะไรน้อง
โค
โอเค
โค
คนมันจ้างมา
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่
500เยอะ
500ถูกไปไม่ได้ เฮียทำไม
พี่ 500ก็เยอะแล้ว
ชา ร้อยไม่ได้มันน้อยไป
ร้องน้อย
ผ้าเราไม่มีตอนนี้500มันคุ้มกับการที่ต้องมาหาผ้าไหม
คุ้ม มันคุ้ม
คุ้มไปนั่นชื่ออะไรเดี๋ยวพี่จะแบนมันสัก10 นาที
ไม่บอก
ต้องพี่
ไม่บอก
โอเคถือว่าไม่ขายไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ใช้ได้อยู่ แต่รอบหน้าขอขึ้นเรทหน่อยนะ และคือเราคุยกันไว้ยังไงเราคุยกันไว้ยังไง กฎระเบียบการฆาตกรรมกันในบ้าน
ไม่
ไม่ได้แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
มันถูกต้องน้อง
ไม่ถูกต้องแบบนี้มันผิดกฎระเบียบเดี๋ยวต้อง
มันคุ้มอะไรที่มันคุ้มคือมันถูกต้อง อยาอยาอยา
คุยกันไว้ว่ายังไง คุยกันไว้ว่ายังไงกฎระเบียบ
อยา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 
ถ้าเราไม่มีกฎระเบียบ ถ้าเราไม่มีกฎระเบียบในหมู่บ้านเราและบ้านเมืองเราจะสงบสุขได้ยังไงในเมื่อมีคนร้ายกอแถกฎเขาตั้งเอาไว้กฎระเบียบ1 2 3 4แต่คุณไป7 8 9ไปได้คุ้มเมื่อก็ได้แต่คุณต้องคุณบอกพิธามานี่และวางเตียงและวางเก้าอี้
พี่น้องเข้าใจคำว่าคุ้มไหม ขอให้พี่ตีบวก10ไม่ได้ขอให้พี่ตีบวก10แตก
ต้องแช่งครับพี่ตีไม่ติดอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องเนี้ย
ขอให้พี่ตีแตก
ไม่ต้องห่วงพี่ตีแตกอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ไป
Let's go พี่ถามตลกเหรอ
สรุปอะไรก็เราขับกระแทกหินหน้า
อ๋อเหรอ
ทิ่มตรงกลาง
ทิมอะไรทิมตรงไหน
กลางกลาง
พี่มันยิง
เออรู้แล้วตรงกลางขวา
ตรงกลาง
เออ มันขึ้นน่ะ ตอนนี้มันกำลังยิงคนอยู่มันไม่ได้ยินเสียงเรา เฮ้ยมันมีบอทด้วยว่ะโค้แย่แล้ว
พี่เขาไม่เห็นตรงกลางที่พังขึ้นอ่ะ
นั่นไงบอทเต็มเลยโค้
พี่แป๊บนึงนะมันไม่วิ่ง พี่ก็จะตาย
โอ้ โอ้หลบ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 
พี่ก็จะตาย พี่
อะไรอย่าเพิ่งทักพี่พี่ใช้สมาธิอยู่ ทิมยังไงให้เขารู้ว่าเฮียทิมคนละฝั่งกับทางขึ้น ตอนนี้ คนมาโคโค่ ปืนด้วยโค
โอ้ยเฮ้ย
สู้ไหม
พี่สู้ พี่ เดี๋ยวเขาจะเอาเลื่อยเขาจะเอาเลื่อย
มาแล้วโค
ไหน
โดนหนึ่ง
เชี่ย เดี๋ยวเขาเอาเลื่อยไป
เอ้ยเอ้ยไอ้โลไอ้โคอย่าเอาเรื่องเป็นอย่ายิง มึงวิ่งเป็น Dead by Daylight เลย ที่ท่ามา
อะไรพี่อย่างเงี้ยเหรอแล้วพี่เอา
พี่ก็แบบพี่ก็แป้งพี่ชามก็
<laughs>
เสียงตัดอ่ะ
ปีนยากจุงฝั่งนี้ พี่น้ำอย่าปิดสิ
อ่ะอย่าปิดเหรออ๋อโอเคเปิดละ อย่าปิดสิคืออะไรพี่เปิดอยู่นี่
พี่ถามก็ตก
ไม่ก็บอกอย่าปิดสิพี่ก็เปิดแล้วไงิ
อย่าเป ด
อ่าโอเคโอเค ใครมาวะ
พี่ถาม ออกดีน้อง
พี่ดูคนอยู่พี่ดูคนอยู่พี่ดูคนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่นี่ อยู่ไปดีอยู่ไปดีเอาดีเอาดี
ตองคือ โคโค่ผวนที่ไก่มาได้มับ
กลับมาไม่ได้
เออใช่เมียง
เชียงราย
เฮ้ย ยัง พี่กระนำปัดสู่ไม้อดีดอย
บนดอยหนาวมาก
อุ้ย
อุ้ย cargo กำลังเข้า อย่างนี้พี่ไทม์ก็ปาดหมดดิ แล้วใครมันจะเป็นรอดอ่ะเนี่ย
เฮ้ยไปดิโอ้เป้าหมายเราเปลี่ยนเลยนะถ้าเจอคนตอนนี้คือยิงได้หมดเลยนะ
โอเค
ไม่ต้องรอพี่สั่งลั่นไก
โอเค
เอามือสะ
อุ้ยเอาแล้ว
อุ้ยสไนอยู่บนเรือ AK ไม่ใช่แค่สไนแต่ว่าเป็น AK ครับพี่น้อง
มันอยู่บนหลังเรือเขาเรียกว่าอะไรข้างบนนั่นแหละ
ห้องกัปตันถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง อุ๊ยอุ๊ย
พี่จะลองกระโดดดูว่าถึงหรือเปล่านะ
ก็แตก พี่ก็แตก
พี่เข้ามาได้แล้ว
ก็แตกแล้วนะ
โอเค
ก็
รู้แล้วแตกเดียวพี่ก็รู้แล้ว
<laughs>
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
โอเคโอเค ก็ตายแล้ว
แตกโคแตกโคแตก
<laughs>
แตกเดียวพี่ก็ชัดแล้วน้องเสียงยังไงวะเนี่ย
เรามีเรือปะ พวกขี่เรือไปรับพี่ปะ มีเรือดำน้ำปะ
ตอนนี้มันมี3กล่องแล้ว
โอเค
แต่มันไม่รู้หรอกว่ากล่องข้างล่างเหลือกี่นาที
พี่ถ้าเรือดำน้ำมันได้ปะเรือดำน้ำมันวิ่งเร็วปะ
เรือได้เออโค้ขับมาแล้วก็กระโดดให้พี่หนีอ่ะ
โอเค
แต่พี่ลงไปขับแทนโค้อ่ะ
โอเค
แต่โค้ต้องมาให้ถูกรูนะว่าพี่อยู่รูไหนอ่ะ
พี่ก็ต้องบอกว่าพี่อยู่รูไหน
ซึ่งอาจจะยากหน่อย พี่ก็บอกยากเหมือนกันอ่ะ
กำลังไปรับแล้ว
เพราะว่า เออขับเรือดำน้ำมา
พี่ก็
พี่หาทางเองอ่ะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราไปฝั่งขวาเรือ cargo แล้วกัน
ฝั่งขวา พี่เราดำน้ำยังไงคะ
กดตัวกด
S เหรอ
control กด control กด control
S เหรอ Control มันไม่ดำอ่ะพี่
ต้องน้ำลึกสิ กล่องเปิดแล้วกล่องหนึ่งตอนนี้ข้างบน
Control
ไม่รู้ว่ามันรู้หรือยัง
Control อ๋อโอเค Control อุ้ยดำแล้วมืดมาก
กดตัว F เปิดไฟ
ตัว F พี่ตอนอยู่ในน้ำคือเราต้องกด Control ไว้ด้วยปะหรือว่าไม่ต้องตอนอยู่ในน้ำอ่ะ
มันก็จะอยู่ตามระดับน้ำที่เรานั่งอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว โอเค mark สีแดง Control พี่มันไม่ดำอีกแล้ว control คนดู คนด
ไม่ได้เนี่ยพีู่กลับได้เลยน้อง
คนดูมันไม่ดำอ่ะ <laughs> เออ control เหรอ คนดู control
โคมายังโคพี่ต้องกลับแล้ว
เอ้ยมันไม่ดำอ่ะพี่ทาม พี่ทามมันไม่ดำให้อ่ะ ทำไงวะ
ทนค้างได้ไหม
ค้างแล้วค่ะมันไม่ดำอ่ะพี่ทำไงวะ
ไม่ต้องดำก็ได้ขับมาข้างๆอ่ะข้างขวาตอนนี้อยู่ตรงไหนโอ้โหมาชิดเรือด่วนเลยตอนนี้มาชิดเรือด่วนเลย
โอ โอเคค่ะ เชี่ยมันไม่ดำก็กด control เลยเนี่ย
ไม่ต้องดำแล้วตอนนี้ มาก่อน
กำลังไปค่ะมันก็เห็นเรือเราดิ
ไม่เป็นไรก็คือมันเห็นเรือแต่มันทำอะไรโค้ไม่ได้พี่ก็พอพี่กระโดดลงไปโค้ก็ออกแล้วพี่ก็ขับแทนโค้ไง
ออกตัวอะไรนะคะออกตัวอะไรคะ
ใช่ไหม ก็กระโดดออกไปเลยอ่ะ
พี่ทามอันนี้เขาโอ้ยเขาชน เขาชนอะไรไม่รู้ เอ้ยเขาหงุดหงิด
ครับเปิด map ดีเปิด map ดีดูดิ เห็นพี่ไหมมาข้างขวาของเรือพี่อะอะไรปะ
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ
เอ๊ะไม่เป็นไรเราเพิ่งขับครั้งแรกเข้าใจได้
ใช่ใช่ใช่ ช่องนี้เปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนคนตาบอดใช่ไหมตอนเนี้ย
ช่อง
ตรงนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้วตรงเข้ามา ตรงเข้ามาตรงเข้ามา ตรงเข้ามาเลี้ยวขวาหน่อย
ไอ้นี่ขวานี่ไหมคะ
ถูกต้องซอกนั่นแหละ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 
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเบียดอุ้ยอุ้ยโดนเบียด ไอโคทำอะไรบอกนะ
พี่เห็นประตูเรือเห็นประตูเรือพี่เปิดไหมพี่เปิดประตูเรือไหม
ไม่เห็นเลยค่ะมันมืดไอโคออกไอโคออกยังไงโคออกแล้วโคออกแล้ว
ตรงอีกตรงอีกตรงพี่อยู่ตรงนี้โค้ดู
อุ้ยอุ้ย
map โค้ดู
อุ้ยอุ้ย
map
อุ้ยแป๊บนึงพี่ก็จบ
ได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวพี่เองพี่ขึ้นเองพี่ขึ้นเองพี่ขึ้นเอง
โอเคโอเคโอเค พี่ขึ้นหรือยังเออ
ออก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 
<laughs> โอเค โอเคพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย พี่ปิดไฟดิมันเห็นพี่นะ แต่มันยิงพี่ไม่ได้ใช่ไหม
อู้ไปแล้วไปแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โอเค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 
อุ้ยรวยจัดน้อง